ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในเมือง Pleasantville นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เราจะเข้ามาดูบ้านสักหลังหนึ่งนะครับซึ่งเมือง Pleasantville มีบ้านว่างโล่งๆเยอะมากนะครับ โอ้โหแล้วบ้านหลังนี้ยังใหญ่ แต่ในคลิปนี้ยังไม่ใช่บ้านหลังนี้นะครับผม หลังนี้ก็โคตรใหญ่ แต่ว่ายังเราสนใจบ้านนี้ครับมันคล้ายๆบ้านจัดสรรหรือว่าเป็นบ้านที่ ผู้รับเหมาคนเดียวกันเหรอ <laughs> มันบ้านแนวเดียวกับ รอทาริโอกับบ้านคาริเอนเต้ครับเนี่ยบ้านพวกนี้เห็นปะ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้าน หลังไหนสักหลังหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าเป็นแนวเดียวๆกันเนาะมาดูหลังนี้แล้วกันนะครับผม50 มิ้ดเดิ้ล เลน เหมือนเป็นชื่อของเขาเรียกเหมือนเลขที่บ้านเลขที่อยู่อะไรนี้ปะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ50 มิ้ดเดิ้ล เลน เป็นบ้านแบบเล็กๆนะครับผมประมาณนี้เขาเรียกว่าแนวมันดูโมเดิร์นไหม ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับบ้านหลังอื่น นะครับหลังนี้เล็กกว่าอีกเนี่ย ของบ้านของดอนกับคาเรนเต้ใหญ่กว่านะครับ แต่คือแบบแนวเดียวๆกัน นะฮะ มูลค่าพื้นที่อยู่ที่ 16,231 เหรียญขนาดพื้นที่ 30x30 นะครับผม แต่งไม่ยากนะ เดี๋ยวเราพาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดินเข้ามานะครับ เข้ามาปุ๊บโอ้โหเจอบันไดเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวทำไมแปลกๆอ่ะ เปิดประตูเข้ามาเจอบันได <laughs> อันนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกครับอันนี้ห้องครัวเล็กๆโหแคบนะช่องตรงนี้ นี่ก็เป็นห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำใหญ่อยู่ แต่งไม่ยากครับบ้านหลังแค่นี้ไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้ห้องน้ำบนชั้น2นะครับ ประตูตรงนี้ โอ้เป็นห้องนอนจิ๋วๆได้1ห้องนะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอน เป็นห้องนอนเล็กๆอะทุกคน นะครับไม่ได้ห้องใหญ่มากแล้วก็มีระเบียงไว้ให้นะครับถือว่า ดีที่มีระเบียงนะครับ มีลาน ปลูกผักได้ด้วยนะสร้างสระว่ายน้ำเพิ่มเติมได้อะไรแบบนี้นะก็เดี๋ยวเราจะลองมา สร้างให้ดูกัน นะครับถ้าอยากให้มีสระว่ายน้ำใช่ไหมก็ตรงนี้ได้เลย นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่เพราะว่าพื้นที่เยอะแยะมากปลูกผักได้ด้วยนะใครอยากปลูกผัก แล้วก็นี่มีสไลเดอร์ให้ ได้ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกัน สิ่งที่ต้องเพิ่มเลยน่าจะเป็นไฟครับ ติดไฟให้กับบ้านด้วยนะครับ นี่ ถ้าเราปรับเป็นตอนกลางคืนไฟเปิดให้ปะ เราไม่ได้อยู่ในโหมดที่ เป็นซิมมาเล่นนี่หว่านะครับก็จะไม่สว่างเอาสว่างยังสว่างแล้วโอเคนิดหน่อยนิดหน่อย ก็ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้ามันแนวโมเดิร์นใช่ไหม ออกโมเดิร์นเราชอบอยู่แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีวี นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะมีกระถางต้นไม้ นะครับ2อันแบบนี้ก็ได้ หรือไม่เอา2อันเพราะมัน ซ้ำไปนะครับก็เป็นเครื่องเสียงตรงนี้ก็ได้ เครื่องเสียง โซนนี้ เป็นชั้นหนังสือก็ได้นะครับชั้นหนังสือหรือเป็นโต๊ะคอมอะไรก็ได้เอาเข้าผิด ชั้นหนังสือ โต๊ะคอมอยู่ตรงนี้เหมาะไหมเอ่ย น่าอยู่แต่ว่าจะเก้าอี้ บิมว่า ชั้นหนังสืออยู่ตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นโต๊ะคอมนะครับเดี๋ยวหาโต๊ะ อันนี้แล้วกันนะครับนี่ครับโต๊ะคอมของเรา ประมาณนี้นะครับ ตู้เกมซะหน่อยไหมตู้เกมอยู่ข้างๆนะฮะ นี่ สวยงาม มุมนี้จริงๆวางได้อีกอย่างหนึ่ง ถ้าอยากตกแต่งก็มีช่องว่างหนึ่งช่องเนาะ เป็นอันนี้ก็ได้ครับ นี่ตรงนี้ไม่ควรมีอะไรเลยเพราะว่าเป็นทางเดินนะประตูตรงนี้ก็แคบพอแล้ว ส่วนข้างล่างเหมือนเขาทำให้เป็นห้องน้ำรับแขกแต่เราก็อยากจะ อาบน้ำด้วยเนาะเผื่อ ช่วงเวลาเร่งรีบเนี่ยเราก็จะแถมห้องอาบน้ำไว้ให้ด้วยนะครับ ห้องอาบน้ำก็อยู่โซนนี้ได้ ห้องครัวเขาจัดมาให้เราแล้วแต่ว่าขาดตู้เย็นเนาะ ก็อัปเกรดนะครับยี่ห้อ ที่แบบดีๆเนาะเหมาะแก่การเข้ามาพักอยู่เนาะ เนี่ยครับก็เพิ่มเติมไมโครเวฟอะไรอย่างงี้นะครับเพิ่ม จริงๆเพิ่มเคาน์เตอร์มาได้อีกนะ อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ย้าย ไมโครเวฟมาไว้ตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้ตรงนี้ก็เครื่องทำกาแฟ นะครับโต๊ะกินข้าวจริงๆเราทำข้างหลังบ้านให้เป็น โต๊ะกินข้าวได้เหมือนกันหรือไม่ก็นั่งกินข้าวด้านบน นะครับ ทำได้นะครับ ใครอยากสร้างแบบไหนก็ลองมาสร้างดูนะครับทุกคนบ้านนี้ชื่อว่าอะไรนะ50 มิ้ดเดิ้ล เลน นะครับผม นี่มาทำเล่นได้ ห้องนอนเหมือนไม่สามารถจะ วางเตียงคู่ได้นะครับอาจจะต้องเป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้ เตียงคู่ได้แต่ว่าเราไม่สามารถ <laughs> The Sims 2 นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราวางอย่างเงี้ยคือนอนได้นะแต่ว่ากระเถิบมานอนในนี้ไม่ได้นะครับจะนอนได้คนเดียวพูดง่ายๆนะ ก็ทำได้เหมือนกันแต่ห้องจะแคบมากเลย นะครับ ห้องเล็กๆแบบนี้ควรใช้ โต๊ะข้างเตียงที่เป็นแบบตู้เสื้อผ้านะครับนี่ตู้เสื้อผ้าที่มันแบบจิ๋วๆอะไรแบบนี้นะ มันก็จะ ใช้พื้นที่อย่างประหยัด นะครับผม ข้างนี้เอากระจกวางก็ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ครับห้องนอนก็ สร้างอะไรเพิ่มไม่ได้แหละ นะครับข้างบนก็วาง กล้องส่องทางไกลน่าจะได้อยู่ กล้องส่องทางไกล อ้าว อยู่นี่แหละ ได้ไหม เต็ม วางข้างล่างก็ได้ครับ <laughs> แล้วก็ทำพื้นที่แบบนี้ขึ้นมาให้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ สวยงาม นี่ครับ ก็ลองมาสร้างเล่นดูนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ทุกคนอยู่ในเมือง Pleasant View นะ คือยังมีหลายหลังเลยนะครับ ที่คล้ายๆกับบ้านหลังนี้ แล้วก็คล้ายๆกับบ้านคาริเอนเต้แล้วก็บ้านไอดอนลอทาริโอเนาะ ในคลิปนี้เราก็ ลองมารีวิวบ้านหลังนี้ แล้วก็ลองมาสร้าง นะครับ ตกแต่งให้ได้เห็นภาพกันว่าตรงนี้เป็นโซนห้องรับแขก ตรงนี้เป็นโซนห้องครัวนะ ห้องนอน นะครับมีความกว้างความ แคบมากแค่ไหนเนาะสำหรับใครที่ชอบเล่น นะฮะอยู่ในเมือง Pleasant View นะครับ ก็ลองมาแต่งบ้านหลังนี้ซื้อบ้านหลังนี้ไปเล่นกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับ คลิปหน้าเราจะไป รีวิวบ้านว่างๆหลังไหนอีก หรือว่า อยากให้เราไปรีวิวบ้านว่างๆบ้านไหน <laughs> ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ ผมก็มีหลายหลังมากใน The Sims 2 นะครับ ก็ยาวๆเหมือนกันสำหรับ คอนเทนต์ซีรีส์การรีวิวบ้านแล้วก็รีโนเวทบ้านนิดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ